สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน พบกับอาจารย์หน่องกับรายการเลขหนุนดวงและการเสริมดวง ประจำวันพฤหัสบดีที่ 14 พฤศจิกายน 2567 วันนี้จะมีเลขหนุนดวงการเสริมดวงประจำวันเกิดเลขอย่างไรกันบ้าง ติดตามในคลิปนี้นะคะ สีมงคลประจำวันนี้จะมีสีแดงสีขาวและสีเขียว เลขหนุนดวงประจำวันนี้ 173804 สำหรับการเสริมดวงและเลขหนุนดวงของท่านที่เกิดในแต่ละวัน ท่านที่เกิดในวันอาทิตย์สื่อของคุณนั้นจะมาจากอายุของแม่ เสริมดวงในการทำดีกับแม่ขอพรแม่ หรือถ้าแม่ไม่อยู่แล้วทำบุญให้กับท่านสำหรับเลขหนุนดวงท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ 12368 ท่านที่เกิดในวันจันทร์สื่อของคุณนั้นจะมาจากคนท้อง ตามเลขถามเลขกับคนท้อง หรือถ้าคุณตั้งท้องอยู่อายุของคุณก็อาจเป็นสื่อ เสริมดวงคนวันจันทร์ให้ทำบุญกับมูลนิธิแม่และเด็ก หรือทำบุญกับคนพิการหรือคนตาบอดสำหรับเลขหนุนดวงคนวันจันทร์ 21587 ท่านที่เกิดในวันอังคารสื่อของคุณนั้นจะมาจากตาไข่หรือกุมารที่คุณบูชาอยู่เลขธูปตาไข่เลขจากกุมาร เสริมดวงคนวันอังคารให้ทำบุญกับเด็กหรือโรงพยาบาลเด็กนะคะสำหรับเลขหนุนดวงท่านที่เกิดในวันอังคาร 02158 ท่านที่เกิดในวันพุธกลางวันสื่อคุณนั้นจะมาจาก 2 ตัวท้าย 3 ตัวท้ายเบอร์โทรศัพท์ที่คุณใช้ติดต่องานเป็นประจำ เสริมดวงคนพุธกลางวันให้ทำบุญลงศพทำบุญผ้าห่อศพหรือทำบุญกับคนเจ็บคนป่วยคนเสียชีวิตนะคะสำหรับเลขหนุนดวงท่านที่เกิดในวันพุธกลางวัน 18479 ท่านที่เกิดในวันพุธกลางคืนสื่อของคุณนั้นจะมาจากทะเบียนรถที่เข้าซ่อมหรือถูกเฉี่ยวชน ไม่ว่าจะ2ล้อหรือ4ล้อโดยเฉพาะคันที่เป็นชื่อคุณนะคะ จะโดดเด่นมากๆ เสริมดวงคนวันพุธกลางคืนให้ทำบุญลงศพทำบุญผ้าห่อศพหรือทำบุญกับมูลนิธิเด็กโรงพยาบาลเด็กนะคะสำหรับเลขหนุนดวงคนพุธกลางคืน 19638 ท่านที่เกิดในวันพฤหัสนะคะ สื่อคนนั้นจะมาจากบิลค่าน้ำบิลค่าไฟบิลค่าโทรศัพท์ถ้ามีแจ้งมาในวันนี้ 2 ตัวท้าย 3 ตัวท้ายจำนวนเงินที่คุณชำระค่ะ เสริมดวงคนวันพฤหัสให้ร่วมบุญค่าน้ำค่าไฟวัดหรือกฐินผ้าป่านะในช่วงนี้สำหรับเลขหนุนดวงคนวันพฤหัส 15629 ท่านที่เกิดในวันศุกร์สื่อคุณนั้นจะมาจากอายุของคนที่คุณรักนะคะไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่สามีภรรยาหรือลูกหลานอายุปัจจุบันของเขา หรือถ้าช่วงนี้คนวันศุกร์มีไปโรงพยาบาล เลขที่บัตรคิวรอหมอหรือรอรับยา หรือถ้าไปธนาคาร เลขที่บัตรคิวธนาคารนะคะ เสริมดวงคนวันศุกร์ให้ทำบุญกับโรงพยาบาลนะคะ โรงพยาบาลเด็กโรงพยาบาลสงฆ์หรือโรงพยาบาลที่คุณไปพบคุณหมอบ่อยๆนะคะสำหรับเลขหนุนดวงคนวันศุกร์ 20619 ท่านที่เกิดในวันเสาร์สื่อคุณนั้นจะมาจากทะเบียนรถที่คุณนั่งในวันนี้ และอายุของพ่ออายุปัจจุบันถ้าท่านยังอยู่อายุสุดท้ายถ้าท่านไม่อยู่แล้วนะคะ เสริมดวงคนวันเสาร์ค่ะ ให้ทำดีกับพ่อขอพรพ่อโอนเงินให้พ่อเป็นการเอาเคล็ดหรือถ้าพ่อไม่อยู่แล้วก็ทำบุญให้กับท่านสำหรับเลขหนุนดวงท่านที่เกิดในวันเสาร์ 47215 เอาละวันนี้อาจารย์หน่องก็ขออวยพรทุกท่านขอให้ทุกท่านโชคดี ค้าขายดีมีกำไรนะคะจะทำกิจการงานใดๆก็ขอให้สำเร็จลุล่วง พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ